PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ การดูแลระบบน้ำในอุตสาหกรรมยาให้ได้มาตรฐานตลอดเวลาเนี่ย อืม ถือว่าท้าทายไม่น้อยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกจากโมดูลการเรียนรู้อันหนึ่ง เกี่ยวกับว่า เอ่อ ถ้าเจอปัญหาเนี่ยจะรับมือยังไง ทั้งการหาสาเหตุ การแก้ไข ป้องกันแล้วก็ เออ มีแนวทางปรับปรุงระบบให้มันดีขึ้นด้วย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ปัญหาที่แบบมักจะเจอหรือสร้างความปวดหัวในระบบน้ำพวกเนี้ยที่พบบ่อยๆนี่คืออะไรบ้างครับ แล้วทำไมเรื่องปนเปื้อนมันถึงดูเป็นเรื่องใหญ่จังเลยในวงการนี้
ค่ะ ปัญหาหลักๆเลยนะคะ ถ้าจะแบ่งก็มีสักสามกลุ่มใหญ่นะคะ กลุ่มแรกนี่น่ากังวลสุดเลย คือเรื่องการปนเปื้อนทางจุลชีววิทยา โดยเฉพาะที่เอ่อเราเรียกว่าไบโอฟิลม
ไบโอฟิล
ค่ะ มันเหมือนเป็นชุมชนของเชื้อโรคที่มันเกาะตามผิวในท่อในถัง ยากมากที่จะกำจัดออกไป นอกจากนั้นก็มีปัญหาเรื่องอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นน้ำร้อนที่ใช้ฆ่าเชื้อเนี่ยอุณหภูมิมันไม่ถึงเกณฑ์ หรืออาจจะเป็นการปนเปื้อนจากพวกสารเคมี หรือพวกอนุภาคจากภายนอกเข้ามาในระบบค่ะ
ไอตัวไบโอฟิล์มนี่ฟังดูจัดการยากนะครับ มีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้มันเกิดง่ายขึ้น นอกจากแบบจุดที่น้ำนิ่ง ๆ หรือไหลเวียนไม่ค่อยดี แล้วอย่างเรื่องคุณภาพน้ำอื่น ๆ ที่เอ่อมักจะคุยกันอย่างค่า conductivity สูง หรือว่าค่า ที โอ ซี สูง พวกนี้ในทางปฏิบัติมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ใช่ค่ะ จุดอับหรือการไหลเวียนไม่ดีนี่ปัจจัยสำคัญเลยค่ะสำหรับไบโอฟิล์ม ส่วนค่า conductivity สูงนะคะ มันก็เป็นตัวบอกว่า เอ๊ะ ยังมีพวกไอออนหลงเหลือในน้ำ อาจจะเพราะว่า membrane อาร์ โอ เริ่มเอ่อเสื่อมสภาพแล้ว หรือเรซิน ดี ไอ หมดอายุก็ต้องไปตรวจสอบดู ส่วนค่า ที โอ ซี สูง อันนี้เป็นตัวชี้วัดสารอินทรีย์นะคะ ซึ่งตามข้อกำหนดเนี่ยเอ่อต้องคุมเข้มเลยสาเหตุก็อาจจะมาจากตัวถ่านกัมมันต์หรือ activated carbon ที่เราใช้ดูดซับคลอรีนหรือสารอินทรีย์ มันเริ่มเสื่อมสภาพ หรือบางทีไบโอฟิล์มเองนั่นแหละค่ะ ก็ปล่อยสารอินทรีย์ออกมาได้เหมือนกัน แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็เป็นปัญหาเชิงเทคนิคไปเลย เช่น ปั๊มเสียวาล์วรั่ว เมมเบรนแตก อันนี้จะเห็นชัดกระทบการทำงานตรงๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือปัญหามันก็มีหลายด้านเลยนะครับ แล้วพอเกิดปัญหาขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย การจะเอ่อสืบให้ลงลึกไปถึงต้นตอจริง ๆ ไม่ใช่แค่แก้ที่อาการ มันมีกระบวนการที่เป็นระบบไหมครับ ดูแล้วบางทีมันก็น่าจะซับซ้อนอยู่นะครับ
มีค่ะ อันนี้สำคัญมากเลย คือกระบวนการที่เราเรียกว่า วิเคราะห์หาสาเหตุรากเหง้า หรือ root cause analysis ที่เรียกสั้นๆว่า อาร์ ซี เอ นะคะ ที่มันสำคัญก็เพราะว่าบ่อยครั้งเลยนะคะ ที่เราแก้ปัญหาแค่ที่ปลายเหตุ แล้วเดี๋ยวปัญหามันก็กลับมาอีก การทำ อาร์ ซี เอ ที่ดีเนี่ยต้องเริ่มจากการรวบรวมข้อมูลก่อนเลยค่ะ อย่างเป็นระบบนะ ทั้งข้อมูลการทำงานของเครื่องจักร พวกแรงดัน อัตราไหล อุณหภูมิ ผลวิเคราะห์คุณภาพน้ำย้อนหลัง ประวัติซ่อมบำรุง และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือต้องคุยกับคนที่เขาทำงานหน้างานจริง ๆ เพราะเขามักจะเห็นอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ผิดปกติก่อนใครเพื่อนค่ะ
ครับครับ การรวบรวมข้อมูลนี่สำคัญจริง ๆ ด้วย โดยเฉพาะการคุยกับหน้างาน แล้วพอมีข้อมูลแล้ว มีเครื่องมือหรือเทคนิคอะไรที่นิยมใช้ช่วยในการวิเคราะห์ไหมครับ เพื่อให้เราแบบไม่หลงทาง หรือว่ามองข้ามสาเหตุจริง ๆ ไป
มีเทคนิคที่เอ่อค่อนข้างทรงพลังนะคะ แล้วก็ใช้กันเยอะคือ five whys ค่ะ หรือการถามทำไมซ้ำๆไปเรื่อยๆ สัก ห้า ครั้งเพื่อขุดให้ลึกลงไป ยกตัวอย่างนะคะ สมมติเราเจอว่าค่าเชื้อจุลินทรีย์ในน้ำมันสูงทำไมครั้งที่หนึ่งอืม อาจจะเพราะมีไบโอฟิล์มในระบบทำไมครั้งที่สองแล้วทำไมมีไบโอฟิลม์อาจจะเพราะการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนหรือ heat sanitization มันไม่ได้ผลดีพอทำไมไม่ได้ผล อ๋อ อาจจะเพราะว่าอุณหภูมิน้ำร้อนที่ปลายลูปเนี่ยมันไม่ถึงตามเกณฑ์ ทำไมอุณหภูมิไม่ถึง อาจจะเพราะว่าตัว heat exchanger มันทำความร้อนได้ไม่เต็มที่ ทำไมครั้งที่ ห้า อ้าว แล้วทำไม heat exchanger ทำงานไม่ดี พอไปดู อ๋อ อาจจะเพราะว่ามีตะกรันไปอุดตันท่อถังเข้าของไอน้ำที่จะมาให้ความร้อนกับ heat exchanger เนี่ยค่ะ การถามแบบเนี้ยมันจะพาเราไปเจอต้นตอจริง ๆ คือท่อไอน้ำตัน ไม่ใช่แค่แก้ที่ว่าอุณหภูมิไม่ถึง
โอ้โห ถามทำไมซ้ำๆนี่มันช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่แก้ผิวเผิน พอเราเจอสาเหตุรากเหง้าแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการจัดการกับปัญหานั้นใช่ไหมครับ มีหลักการอะไรที่ใช้กันครับ
ถูกต้องค่ะ พอเจอสาเหตุรากเหง้าแล้วนะคะ เราก็จะใช้หลักการที่เรียกว่า คาปา ค่ะ C A P A
C A P A
ค่ะ ย่อมาจาก Corrective and Preventive Actions ก็คือมันมีสองส่วน ส่วนแรกคือ corrective action หรือ ซี เอ อันนี้คือการลงมือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่เกิดขึ้น อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ ซี เอ ก็อาจจะเป็นการไปทะลวงท่อไอน้ำที่ตัน แล้วก็กลับมาฆ่าเชื้อระบบแบบเข้มข้นอีกรอบ ส่วนที่ สอง คือ preventive actions หรือ พี เอ อันนี้คือการวางมาตรการป้องกันไม่ให้ปัญหานี้มันเกิดซ้ำอีกในอนาคต เช่นอาจจะปรับตารางการบำรุงรักษาตัว heat exchanger หรือท่อไอน้ำให้มันถี่ขึ้น หรืออาจจะพิจารณาติดตั้งพวก strainer หรือ filter ก่อนเข้า heat exchanger ไปเลยเพื่อดักสิ่งสกปรกค่ะ
อืม เป็นหลักการที่ครอบคลุมดีนะครับ คือแก้ที่เกิดแล้ว แล้วก็มองไปข้างหน้า ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำอีก ทีนี้ถ้ามองไปในมุมของการปรับปรุงบ้าง นอกจากการแก้ปัญหาแล้ว มีแนวทางที่จะทำให้ระบบน้ำมันมีประสิทธิภาพดีขึ้น หรือว่าช่วยเรื่องประหยัดพลังงานบ้างไหมครับ
ปัจจุบันมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ อย่างในระบบ อาร์ โอ นะคะ การติดตั้งอุปกรณ์ที่เรียกว่า Energy Recovery Devices หรือ อี อาร์ ดี เนี่ย มันสามารถเอาพลังงานแรงดันจากน้ำทิ้ง หรือ reject water นะคะ กลับมาช่วยปั๊มน้ำดิบเข้าระบบได้ทำให้ประหยัดไฟที่ปั๊มแรงดันสูงไปได้พอสมควรเลย
อือหือ น่าสนใจ
ค่ะ หรืออย่างระบบผลิตน้ำกลั่นสำหรับฉีด หรือ ดับเบิลยู เอฟ ไอ การหันมาใช้เครื่องกลั่นแบบ Vapor Compression Still ที่เรียกย่อๆว่า วี ซี เอส ก็ประหยัดพลังงานกว่าแบบเดิมที่เป็น Multi Effect Still อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ นอกเหนือจากเทคโนโลยีพวกนี้แล้วนะคะ การปรับปรุงเรื่องพื้นฐานง่ายๆ อย่างการหุ้มฉนวนท่อน้ำร้อนให้ดีขึ้น หรือการปรับปรุงกระบวนการผลิตเพื่อเพิ่มอัตราการได้น้ำดี หรือ recovery rate ของระบบ อาร์ โอ หรือแม้แต่การนำน้ำทิ้งจากบางขั้นตอน กลับมาใช้ใหม่ในส่วนที่ไม่ต้องการความบริสุทธิ์สูงมาก เช่นเอาไปใช้เป็นน้ำหล่อเย็น พวกนี้ก็ช่วยทั้งลดต้นทุนแล้วก็ดีกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ครับ จากกรณีศึกษาที่ให้มาก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ ที่ชี้ให้เห็นว่าการใช้ อาร์ ซี เอ กับ เค พี เอ อย่างเป็นระบบเนี่ย มันช่วยให้เราจัดการกับปัญหาคุณภาพน้ำที่ดูซับซ้อนได้จริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไบโอฟิล์มหรือค่า conductivity ที่สูงผิดปกติ ให้มันจบไปได้อย่างยั่งยืน สรุปแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย การจัดการระบบน้ำทางเภสัชกรรมให้มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ มันต้องอาอาศัยมากกว่าแค่การคอยแก้ปัญหาเมื่อมีสัญญาณเตือนขึ้นมา แต่ต้องเป็นกระบวนการที่ทำเชิงรุก แล้วก็เป็นระบบมาก ๆ ตั้งแต่การสืบหาสาเหตุจริง ๆ ด้วย อาร์ ซี เอ การแก้ไขและป้องกันด้วย เค พี เอ ไปจนถึงการมองหาโอกาสในการปรับปรุงประสิทธิภาพ ลดการใช้พลังงานอย่างต่อเนื่องเลย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะ ให้เราอาจจะลองกลับไปคิดต่อได้ว่า ในระบบงานของเราเอง หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่น ๆ ที่เราสนใจก็ได้นะคะ มีแง่มุมไหนบ้างที่เราพอจะเอาหลักการวิเคราะห์หาสาเหตุรากเหง้า หรือการวางแผนป้องกันเชิงรุกแบบนี้ ไปประยุกต์ใช้ได้บ้าง เพื่อให้เกิดการปรับปรุงที่มันยั่งยืนจริง ๆ แทนที่จะเป็นการเอ่อวิ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อย ๆ นะคะ